เราจะ Cool Down กันประมาณ สิบ นาทีนะครับ
ใช่ครับ
ข้อดีของการ cool down คืออะไรรู้ไหมอิง
คืออะไรพี่
คือมันเป็นการปรับสมดุล
อ่า หลังจากที่เราวิ่งหนักๆอะนะ
ใช่ เวลาเมื่อกี้เราลงคอร์ดใช่ไหมกล้ามเนื้อหลอดเลือดมันเครียดแรงดันในร่างกายมันสูงมาก
อ่า ใช่
เราก็จะ cool down ก็คือการค่อยๆไล่แรงดัน
อ่า
ให้มันกลับสู่ภาวะปกติ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ cool down เนี่ยลองสังเกตตัวเองดูดีๆว่าเฮ้ยวิ่งเสร็จมึนหัวหรือเปล่า
อืม
บางทีอุ๊ยตาแดงไปหมดเลย เพราะว่าเส้นเลือดฝอยมันรับแรงดันไม่ไหว เพราะฉะนั้น
ได้
cool down สำคัญมาก อย่าลืม cool down กันด้วย
แล้วถ้าถามว่าวิ่งเสร็จปุ๊บ ต้องพักนานมากน้อยแค่ไหนถึงจะ cool down ได้อะ
จริงๆทำต่อได้เลย ลงคอร์ดเสร็จปุ๊บอ่ะเดินมาดื่มน้ำแล้วก็ cool down ได้เลย
แล้วก็เริ่ม cool down ได้เลย
ไม่ใช่รอให้มันหาย
ไม่ใช่ไปนั่งไปคุยไปนั่งจนแบบหายเหนื่อยแล้วแล้วค่อยมา
หายเหนื่อยแล้ว
cool down
ใช่แบบนั้นเขาเรียกว่าการ warm up ไม่ใช่การ cool down
อ่ามันคือการเหมือนเริ่มต้น warm up ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
อ่า
แล้วก็เห็นไหมว่า pace ก็จะไม่หนักละ pace แปด pace เก้าวิ่งไปคุยกันคุยคุยไปละ
ได้ ใช่
คุยกันเรื่องแบบเว้นเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้วิ่งอะไรเป็นไงครบไหม
วิ่งดีไหมทำไมเซตนั้นเซตนี้ถึงวิ่งไม่ได้
feel เป็นไงเจ็บไหม
อะไรประมาณนี้ ตอนนี้เรา cool down
แม่ วันนี้ทั้งวันเนี่ยตอนตอนเนี้ยมีสาระที่สุดละ
มีอะไร
<laughs>
Are you ready to roll? Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock?